มันมีอะไรบ้างครับ
อ๋อ
เป็นอาหารค่ะ
อาหารอย่างเดียวเลย
ใช่
ไอเนี่ยอาหารครับ
แล้วก็มี
พวกหม้อพวกอะไรนี่ข้างบนเรามี
หม้ออะไรนี้ อ๋อ
เข้าเรามี
อ่ามีเตรียมมาแล้ว
เดี๋ยวบางอย่างเดี๋ยวเราค่อยแยกออก เดี๋ยวค่อยแพ็คกัน
ได้
กินข้าวก็ได้เลยครับ
ค่ะไปกินข้าว
บอกไว้เนี่ยเนาะ
เออ
ไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อย
คน
ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ อะไรนะ
แต่ว่าอากาศมัน
อากาศเป็นไงคะพี่
อากาศมันปิดเลย
อากาศมันปิด คือฝนจะตกใช่ไหมคะ
ฝนมันตกตกแน่ครับพายุมันเข้า
คนนี้คือพี่หมึกครับ
วันนี้ตั้งแคมป์
พี่แบงค์แนะนำหน่อย
ฮะ
เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันตอนเขาแนะนำตัว
จะเป็นจุดจบ
ให้พี่เขาแนะนำหรือว่า
ไม่พี่แบงค์แนะนำ
เดี๋ยว ที่ นำทางเรานี้เป็นพี่หมึกนะครับ
นี่เราพักที่คืนสอง
ให้พี่หมึก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อาจจะไปได้แค่พัก